ลาเปิดงาน
วัตถุมงคล กลับบ้านไปด้วยเพราะว่า
ผมสิ่งเดียวแค่นี้แม่ฟังสักก่อนได้ไหมเนาะ
มงคลนี้ถ้าใครมี
โดนๆเลยมาหาอีแม่เทื่อนึงเนาะแม่เนาะ
จะเป็นสิริมงคล
หลังจากคุณแม่เฮาพาลูกพาหลานลองไปทางพูนและทางร้อยเอ็ดสารคาม
เรามีโอกาสแล้ว
บึงกาฬหนองคายปราจีนบุรีชัยภูมิหอดคงเลือดกับโง่มาแถวๆบ้านเฮาดีใจหลายอีแม่
ก็บอกกัน แนะนำ โยมดูได้นะด้านนี้นะ
โดนๆเลยโง่มา
อนุโมทนา
แสดงไกลๆบ้านเจ้าของนะครับ
ก็ จุดเทียน
ระหว่างจังหวัดศรีสะเกษ
สาธุจุดเทียนอยู่ด้านข้าง
จังหวัดอุบลกับไกลๆกันเนาะแม่เนาะดีใจ
แล้วก็
นะครับได้มาไกลแล้วนะครับ
บูชา เทียนหนึ่งก็ได้
ฟังแค่สักกันหน่อยแม่เนาะจะไล่สองไล่สักก่อนหลังจากนั้นจะคอยพ่อกับพ่อผู้นำเอาเนาะนะครับฟังแค่สักก่อนหน่อยแม่เนาะ
จะสะเดาะเคราะห์ บูชาพระราหู บูชาพระราหูเนี่ยแล้วก็บูชาของดำ8 อย่าง เพื่อที่จะนำไปบูชา ให้เรานั้น สิ่งชั่วร้ายจะกลายเป็นดี บางครั้งเราดวงไม่ค่อยดี ใครที่เกิดปีชง ปีชงหรือว่าดวงไม่ค่อยดี แล้วก็นำของดำไปบูชาแล้วก็ตักบาตรสตังค์108ตักบาตรสตังค์108ก่อนจะกลับก่อนจะออกจากวิหารให้ตักบาตรสตังค์108ก่อนเพื่อที่จะ เป็น กุศลเป็นบารมีของท่านเจ้าภาพมีโอกาสมาแล้วมีส่วนร่วม ได้มาทำบุญร่วมกัน ก่อนจะเดินทางก็จะ บูชาพระราหูตั้งนะโมสามจบ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุสันตะระมาโน วะราหู สุริยังปมุญจติ สังวิชรูโป อาคัมมะ โตวะสิทธสีติสักกทาเมภเรพุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถา ทิตีโตหิโนเจ มุนเตยะ สิริยันติกินนุสตระมาโนวราหุจันทังปมุจติสังวิครูโป อาคัมมะกินุอีโต วะสิทธสีติสักทาเมภเร พุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาทิตีโตหิโนเจ มุนใจยะจันทิมันติ มีคาถาบูชาพระราหูอยู่ด้านใน ด้านซ้ายมือด้านขวามือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ด้านในวิหารจะเป็น หลวงพ่อนีเพชรแล้วก็ด้านข้างจะเป็นหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธ จารย์โต พรหมรังสี เป็นพระอรหันต์ทั้งสององค์ให้เรานั้น ไปกราบไหว้บูชา เป็นสิริมงคล เป็นบุญกุศลเป็นบารมีของเรา ทุกคนทุกท่านเลยแล้วก็บูชาพระไตร พระไตรที่ถวายหลวงพ่อนิมิตโดยตรงเลย ถวายหลวงพ่อนิมิต ถวายเป็นพุทธบูชา เราได้บูชาสิ่งที่ควรบูชาจึงเกิดความเป็นสิริมงคล อนุโมทนาสาธุบุญกุศลบารมีตรงนี้
ท่านผู้ฟังลำเว้ยได้ยินเสียงแค้นเจ้าได้ยินเสียงแค้นหาวจนทั้งเง่าลมพัดไทยเนาะแม่เนาะ
ไปรดน้ำน้ำมนต์ ไปรับน้ำน้ำมนต์จาก
ตั้งแต่ข้าวพ่อใหญ่เคยเป่าแค้นเลาะเด่นลงกลุ่มพวงผู้สาว
พระเดชพระคุณ พระอาจารย์ นะ
เสียงแค้นเฮายังบ่ทันได้สิ้นเสียงลำเฮายังบ่ทันได้ห่างเนาะแม่เนาะเอกลักษณ์คลำดำรงไว้ทั่วอีสานเฮาแล้ว
ท่านก็ จะ ให้เรา เรียกว่า
ก่อนอื่นทีมงานสายยนต์ทองแปนพร้อมทีมงานเบิร์ดทุกผู้ทุกคน
ฉลอง เสริมบุญบารมี ด้วยของดัง 8อย่างนะ
จึงเดินทางจากเมืองอุบล
เราดูนะ
ขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
วันนี้มาทำบุญครอบครัว ทำบุญต้องทำเป็นคู่
บุญหนุนนะครับและกับคุณหลวงพ่อทุกรูปทุกองค์ซึ่งเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์อยู่ที่วัดว่าร่ามบ้านของเฮา
ทำบุญต้องทำเป็นคู่ เพราะว่าอะไรเพราะเรามีกัลยาณมิตร
ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าปู่เจ้าตาลูกหลานเราศิลปินทุกชีวิตขอน้อมนมัสการผู้ขา
ว่า ชาติ เราก็สร้างกุศลร่วมกัน
ลองลงมากราบสวัสดีคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านตลอดท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนาะ
ทำบุญทำเป็นคู่ นะ ถวายเทียนก็ต้องถวายเป็นคู่
ซึ่งให้เกียรติมาร่วมในงานบุญประจำปีนะแม่เนาะ
นะ แล้วก็พระไตร
บุญฉลอง
ถวายเป็นคู่ก็ได้ หรือว่าจะร่วมกันก็ได้ อันนี้หรือว่าจะถวายส่วนตัว นะแล้วก็ไปตักบาตรสตัง108พระประจำวันเกิดใครจะเกิดวันอะไรล่ะ
โอ้ผมจากเดือด
วันอาทิตย์เนี่ย คนวันอาทิตย์นี่ มีกำลัง16คนวันอาทิตย์เนี่ย
ครับบุญประจำปีก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ
ฟางถวายเทศ
ผมข้าแต่น้อง
คนวันอาทิตย์
อะไร1 2 3มอยเตอร์ใบนี้โบดังได้หัวหน้า
มงคล
ใบนี้โบดังเลย
คนวันอาทิตย์เนี่ยมี
นะครับ
สีมงคลคนวันอาทิตย์เนี่ย
ครับก่อนคุณพ่อคุณแม่เฮาเจริญพรที่ซื้อกับทีมงานนะครับ
ว่าเป็นหัวหน้า ใครเกิดวันอาทิตย์
เวลาของเฮาก็
เป็นผู้ที่มีปัญญา
มาฮอดแล้วครับผมพอดีพอดีเนาะแม่เนาะ
ปัญญา
โอ้พอดีบ่ถึงผมก็ว่าพอดียังอยู่10นาทีอยู่ล่ะ
ฟาง
ขอกราบเชิญเด้อคุณพ่อประธานใหญ่ในงานเฮานะครับ
ฟางห้ามญาติ
ขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีจักหน่อยเนาะจึงคอยมวนคอยสื่นกันหน่อยแม่เนาะได้พอเนาะ
ห้ามทะเลาะกัน ฟาง เพื่อองนะ
พร้อมกับ
ห้ามทะเลาะกัน
ลูกหลานทีมงานอาจารย์นักดนตรีตัวนี้บ่ดังครับคุณนะ สายมันหลุดจังใดบ่มันดังทางเดียว ฮัลโหล1 2 3ดังอยู่บ้านดังค่อย ที่รุดของได้หมูนี่กราบเชิญเด้อคุณพ่อผมครับ เอามาลำกับพร้อมแล้ว อีแม่เขาก็จะฟังลำเนาะแม่เนาะนะครับจังโดนกับจังได้มาแถวหนึ่ง อยากเบิ่งแม่ท้องแปนอยากเบิ่งอาจารย์สายยนต์เนาะแม่เนาะแม่เคยเห็นทางทีวีนะครับผม เคยได้ฟังทางวิทยุ แผ่นVCD เบิ่งทาง YouTube เนาะแม่เนาะ มาหอดแล้วครับผมพร้อมกับผมแดงต่อยสายของขาดหมอแค้นคนเก่าคนงามอีแม่เอ๋ย เนาะ คนบ่งามกันเนาะเอาแต่ละเนาะ เราคุณพ่อเฮาก็น้องแม่เนาะ ประเพณีไทยเฮาประเพณีไทยเฮายังไงเอ่ยบูบาไปทางร้อยเอ็ดสารคามอุดรขอนแก่นบึงกาฬหนองคายปราจีนบุรีชัยภูมิก็คือเก่าเลยแม่เอ่ยก็ต้องพ่อกับพี่พ่อผู้นำเฮาละสักวันนะครับถึงกล่าวเปิดงานนะครับผู้รักผู้ใหญ่ให้กล่าวเปิดงานแล้วจึงคอยจวดคอยมวนกันดอกน้องแม่เนาะ
สาธุอนุโมทนา ตอนนี้ก็
อดใจรอจักหน่อยหนึ่งได้แม่เนาะ
ว่างเว้นแล้วนะสำหรับแผนกวัตถุมงคลรู้ว่าจะเหงาแล้วนะไปแต่มัจฉาพาโชคนู่นนะ
รู้จัก
วันนี้นะบางท่านบอกว่า
โอ้งาน
อยากจะได้พัดลมหรือว่าหม้อหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวก็มีนะออกหรือยังก็ยังไม่รู้นะหม้อหุงข้าวมีหรือเปล่า
หยังก็บ่จักคือกัน
ออกหรือยังหมดหรือยัง มีกระติกน้ำร้อนด้วยนะ
เขาซื้อ
เราไปลองบุญเราดูซิวันนี้นะทำบุญเสร็จแล้วเราไปเสี่ยงดูว่าเราจะได้หรือเปล่าถ้ายังไม่ได้อย่าไปเสียใจ
แต่ว่าเคาะบ่
เพราะว่าเรานั้นเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเขาบอกว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาแล้วเนี่ยอย่าไปเร่งบุญเร่งกุศลนะเพราะฉะนั้นเราทำบุญทำให้เกิด
โอ้ย
เกิดผลบุญแน่นอนอย่างน้อยเลยเราก็ได้ ระลึก
บ่
ความดี ที่เรามีเนี่ยครั้งหนึ่งเราได้มา
เราจะห้องเองคนละ
บูชาสิ่งที่ควรบูชา ก็คือ
วิหารบ่วิหาร
องค์หลวงพ่อนิมิต
หลายวิหาร
ที่อยู่คู่บ้านเรามาโดยตลอดวันนี้เราได้สร้างวิหารถวาย
สร้างวิหารถวายนี่
ทุกคนมีส่วนร่วมนะ วันที่หนึ่ง อย่าลืมเข้าไปด้านในโลกเข้าไปด้านใน เข้าไปด้านในทั้งคู่แหละนะ วันที่หนึ่งจะมีพิธีถวายวิหาร
นี่
เป็นวิหารทาน ถวายพระป่าด้วย ให้วันที่หนึ่งให้มา8 โมงเช้า
วิหาร
8 โมงเช้าให้มารวมกันที่ วัดหนองปูเรานะจะมีพิธีทางสงฆ์ วันที่หนึ่งนะอย่าลืมล่ะ นะวันที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าให้มารวมกัน นะเราจะถวายวิหารให้กับทางวัดเพราะว่าถ้าไม่ถวายไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จตามพระวินัยก็คือเราจะต้องเป็นผู้ถวายกับทางวัดนะก็จะเกิดประโยชน์ในทางพุทธศาสนาสืบต่อไป
ก็ได้เนาะคุณพ่อผมครับ เรื่องว่าลำ แสดงเลยบ่พอ มาประสานทางเวทีนี่เด้ออีพ่อผมครับ
บรรดาญาติโยมสาธุชนได้เดินทางมา บูชาได้มาเป็น ที่ปฏิบัติธรรมนะอนุโมทนาบุญ ก่อนจะเดินทางกลับอย่าลืมที่จะ
ครับ แม่
มาขอพรหลวงพ่อนิมิตด้วย
อยู่แม่ผมก็ทาโดนคือกันแล้วก็อีแม่เนาะ
กำลังมากำลังมา
ถ้า ยังไม่รีบก็
พอกำลังมาแม่กำลังมา
เข้า ทานก่อนก็ได้
ใจเย็นได้แม่เด้อ
ไม่ต้องรีบวันนี้มีงานหลายคืนแหละวันนี้นะ
บ่แจ้งง่าย บ่แจ้งง่ายดอกแม่บ่แจ้งง่ายดอกอากาศพอดีพอดีมื้อนี้
งานสมโภช วงดนตรีวัยรุ่น อยู่ทางฝั่งนู้นฝั่งโรงเรียนสนามฟุตบอล
อากาศเย็นๆจะคอยกลับมานอนโดนๆจังได้ฟังหมอลำเที่ยวนึงเนาะ
อนุโมทนา แล้วก็คาถาบูชาหลวงพ่อนิมิตอยู่ด้านในนะด้านหน้าก็มี เรามีโทรศัพท์มือถือสมัยนี้
มาแล้วครับรอบประธานใหญ่ในงานเฮาครับ
ท่านนำไปดำเนินการได้ เพื่อที่จะไปท่อง
เป็นมาอยู่จังหวัดใจเย็นๆเนาะกันต้องมาเนี่ยว่า
ไปจดไปจำไว้ ใจ เราจะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเราเอง ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการทำบุญสร้างกุศล สาธุอนุโมทนา ก่อนจะเดินทางไกล
ครับถือโอกาสสวัสดีนะครับพี่น้องชาว
มาร่วมบุญสร้างกุศลกัน
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ คุณแม่ทองแปนพัดบุภานะครับเป็นหมอลำกลอนประยุกต์นะครับ ที่ได้มาล่ำให้พี่น้องฟัง ก่อนสิมีการลองการล่ำหนึ่งสิมีผู้นำขึ้นมาเปิดงานก่อนนะครับ เชิญท่านนายกนะครับท่านนายกวันทาบุรกรเชิญบนเวทีหน่อยครับ ขึ้นมาเลยครับเชิญครับ ตอนนี้สิ 3 ทุ่มแล้วนะครับผม ทีมฝ่ายปกครองนะครับมีผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 4นะครับหมู่ 4หมู่ 9หมู่ 12หมู่ 7นะครับ มีอีกบ่ครับ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะนะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาผมสิแนะนำตัวนะครับให้ท่านรู้จักผู้นำนะครับ ท่านแรกนะครับท่านนายกวันทาบุรกรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจานปรบมือสดๆนะครับผม ท่านที่สองท่านพรสวัสดิ์แสงสกุลผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูหมู่ที่ 4ท่านที่สามท่านผู้ใหญ่วิชัยวิเศษหมื่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9บ้านหนองตะเคียน ท่านที่ห้านะครับท่านรองประธานสภาอบต.จานท่านสวัยชัยจันดานะครับอันนี้คนหมู่ซีเองนะครับเป็นคณะกรรมการดำเนินงานของวัดนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สันติบุรขันธ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12บ้านหนองคูน้อยนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทองศรีทำบุญผู้ใหญ่บ้านดงบังหมู่ที่ 7นะครับ ก่อนสิมีการ หลอกการล่ำของทำการแสดงของคณะหมอลำนะครับ เสียท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำในฝ่ายปกครองในแห่งโอวาทกับพี่กำนองนะครับในการที่มาชมหมอลำมือนี้โอกาสนี้เชิญท่านนายกวันท่าบุรกรได้เว้าจะข้าวนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านของผู้หมู่ซีต่อไปนะครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงนะคะ และก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะทุกหมู่บ้าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวบ้านหนองคูนะคะบ้านกสิติดกัน นะคะ มื้อนี้รู้สึกว่า ใน บ้านหนองคูหมู่สี่นะคะก็จะได้ เป็นงานฉลองนะคะมื้อนี้นะคะค่ำคืนนี้ ก็เริ่มแต่มื้อนี้นะคะ หมอลำก็มีอยู่ สี่คืนเนาะท่านเนาะนะคะรู้สึกว่า เจ้าภาพใหญ่นะคะ ของตำบลจานกับเป็นบ้านหนองคูหมู่สี่นะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองคูทุกหลังคาเรือนนะคะให้ความร่วมไม้ร่วมมือพระอาจารย์นะคะแล้วก็ผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้าน นะคะงาน ตรงนี้นะคะที่จะจัดได้ก็พ่อแม่ว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาร่วมไม้ร่วมมือกันดีนะคะแล้วก็บ้านใกล้ชิดติดกันนะคะก็ได้มาซอยกันเบิ่งนะคะซอยกันแย่งในมื้อนี้นะคะก็เปิดงานขึ้นแรกก็คงจะเป็นหมอลำยอดยุคนะคะได้ยินแต่ชื่อนะคะก็ดิฉันเองก็บ่เคยเห็นคือกันก็อยากมาเบิ่งคือกันนะคะมื้อนี้นะคะรู้สึกว่า ลูกหลานก็คงสิบ่ ประทับใจปานใดนะคะเพราะว่าเป็นหมอลำผู้สูงอายุ หรือว่า พ่อแม่พี่น้องเฮานะคะต่างหมู่บ้านก็อยากมาเบิ่งนะคะเพราะว่า คุณแม่ทองแปนก็ได้ยินแต่ชื่อแต่ก็บ่เคยได้เห็นแล้วก็บ่เคยเห็นผู้ใดจ้างมามีวัดหนองคูแล้วก็บ้านหนองคูหมู่สี่เฮานะคะได้ นำหมอลำรู้สึกว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะคะ มื้ออื่นก็น่าจะเป็นจินตลาเนาะนะคะแล้วก็ขึ้นวันที่1กล้องนะคะก็มีแต่ หมอลำดังๆทั้งนั้นนะคะศิลปิน มื้อสุดท้ายก็หมอลำใหญ่พอสมควรนะคะ พ่อแม่พี่น้องเฮาลูกหลานมื้อนี้ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือจากทางเจ้าภาพเพิ่นนะคะเพื่อจะให้งานมัน ตามวัตถุประสงค์ของ บ้านหนองคูหมู่สี่นะคะ บ่อยากให้มีปัญหาบ่อยากให้มีการทะเลาะวิวาทนะคะ รู้สึกว่าคณะกรรมการ หมู่บ้านว่าตั้งแต่พระอาจารย์ เอิ้นผู้นำระดับตำบลบ่ว่าตั้งแต่ ตำรวจนะคะหรือว่าผู้ที่รักษาความปลอดภัย เอิ้นประชุม3รอบ4รอบนะคะนายกกะรวบทุกรอบนะคะเพราะว่างานตรงนี้ กะค่อนข้างจะ เป็นห่วงเป็นใยลูกหลานนะคะก็คงจะบ่มีปัญหานายกบอกว่าการันตีได้นะคะ ตำบลจานเฮากับพัฒนาขึ้นหลายลูกหลานกะ คงจะบ่มีปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเบิ่งหมอร้องหมอลำนะคะในค่ำคืนนี้หรือว่าคืนต่อๆไปนะคะกะผู้นำในชุมชนในตำบลจาน กะพยายามนะคะ เมื่อ วันที่27หรือ26ท่าน ค่ะ26 27ผ่านมานะคะของวัดบ้านโคกเลาะเห็นพี่น้องสนุกสนานม่วนกัน24เนาะ24 24นะคะหมอลำมีลุงโลดมี คุณพ่อเสลิมพลนะคะกับหมอลำก็รู้สึกว่า ม่วนพี่น้องม่วน ตื่นมื้อเช้ามาในโยก็ฟังข่าวว่าพี่น้องเขาเป็นจังไดเนาะบ้านโคกเลาะหมู่8กับบ่มีหยังนะคะก็รู้สึกว่าลูกหลานเฮาก็มีความสนุกพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งหมอลำก็มีความสนุกนะคะมื้อนี้ดิฉันเองก็ขอขอบพระคุณ ทุกหมู่บ้านนะคะที่ได้มารวมฟังหมอลำมื้อนี้นะคะก็ให้ลูกหลานหรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มาฟังลำมื้อนี้ก็ให้ ทุกคน ทำบุญในวัดนะคะออกจากบุญแล้วออกจากทำบุญแล้วเฮาก็มานั่งฟังหมอลำม่วนๆเนาะมื้อนี้นะคะดิฉันเองก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเรียนท่านนายกนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับท่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาตลอดถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่บ้านหนองคูวัดหนองคูนะครับได้จัดงานประจำปี นะครับให้มีมหรสพสมโภช เนื่องจาก ทางวัดนะครับได้สร้างพระวิหารหลวงพ่อนิมิตร นะครับซึ่งเป็นพระประธานผู้วัดหนองคูมาตั้งแต่สร้างวัดนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นนะครับมาเป็นพระพุทธรูปที่ ควรเคารพสักการะ ดังนั้นจึงสร้างพระวิหารขึ้นมา ก็เสร็จสิ้นก็มีการเฉลิมฉลอง และก็เป็นปีปฐมฤกษ์ของการจัดงานปีใหม่ ในปีหน้านะครับก็ได้มือได้วันแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ รวมแล้วนะครับตั้งแต่มือเริ่มงานก็คือมือว่านนะครับมีพิธีทางพระพุทธศาสนา มีการพุทธาภิเษกนะครับเหรียญ นะครับวัตถุมงคล นะครับโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง ในทั่วจังหวัดศรีสะเกษทั้งเฮานะครับที่ ชาวพุทธเฮาเคารพนับถือ จากนั้นนะครับมีหมอลำสมโภชนะครับมื้อนี้เป็นหมอลำกรย้อนยุคอย่างที่ท่านมานั่งทาและก็ที่สำคัญนะครับเวทีกำลังมาล่อทางเข้าอยู่ทางข้างทิศตะวันตกนะครับเป็นเวทีนะครับคอนเสิร์ต ของจินตลาและก็ของคุณก้องนะครับพร้อมทั้งดาราศิลปินนักร้องนะครับในวันที่29วันที่1จากนั้นนะครับคืนวันที่2ซึ่งเป็นคืนปิดแมตช์ของงานประจำปีวัดหนองคูก็คือคณะคำผุน
เป็นเจ้าภาพ
รวมมิตรบ่ คำผุนรวมมิตรนะครับซึ่งเป็นหมอลำ
ขึ้นไปบูชาถวายแด่
ขอนแก่นนะครับทำนองขอนแก่นที่
หลวงพ่อนิมิตด้านในวิหาร
ยังบ่ทันได้มา ล่ำแถวบ้านเฮาเลยนะครับ
เป็นใจกุศล บุญกุศลที่
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับล่ำอยู่ที่วัดบ้านบกนะครับ
ได้เราไปทุกภพทุกชาติ ไม่หลงไม่หายไปไหน
มีพี่น้องไปติดตามนะครับแฟน
นะเกิดความดี
มิตรรักแฟนหมอลำก็ได้ไปค่อยไปเห็นผลงานแล้ว
เกิดบารมีกับตัวท่านเอง เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
นะครับส่วนปีหน้านะครับปีหน้าวันที่
ปฏิบัติธรรมทำความดีนั่นเป็นความ
18 19 กุมภาพันธ์นะครับเป็น
ไม่งองัวไปทางกิเลส
ระเบียบวาทศิลป์นะครับปะทะ
มุ่งบำเพ็ญกิจกรรมถูกทำนอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ดีประคองความสุขสุขไพบูลย์
ในปีหน้านะครับซึ่งจ้างว่าจ้างในลงนามสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กฎแห่งกรรมทำให้เขาเราได้ ทำดีไว้แนะนำให้เราได้เป็นที่พึ่งทางใจ